ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้ผมมาเปิดแหล่อุ้งนะครับผมต่อไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ กรงนี้ต่อประมาณหนึ่งเดือน นะครับนี่จะเปิดให้ท่านชมนะครับ คือให้ท่านชม อยู่ช่วงกับตอนตอนนี้ นะครับ เนี่ยครับท่านชมครับ คือ โกถ้วยน้ำว่านนะครับ ดูไม่ค่อยเห็นนะครับ มันมันอยู่ลึกครับ นะครับโกถ้วยน้ำว่านนะ นะครับ ตัวถ้วยน้ำว่านถ้วยเกสร คือไม่นานครับถ้าว่าแบบนี้ เร็วครับ วิธีโต้นี่คือ ไม่ยากครับ นั่นครับแต่ยังไม่มีไข่ เลยยากก็มันอยู่ลึก อืม <coughs> ครับ อยู่ อยู่สูงกับหลังนี้ อยู่สูงนะครับ อยู่สูงจากจากตอน วิธีการต่อนี่ครับเนี่ยครับ เราเทียบแต่ต้องบังคับ ใช้บังคับให้แน่นครับ บังคับให้แน่นเลย ถ้าว่าเราไม่บังคับให้แน่นนี่ มันจะออกข้างนะครับ นี่พอเสร็จแล้วมันจะเราก็แบบนี้ครับ ถอมันจะมันจะทำถอเองเลย นะครับ เหี้ยวกับมันเหี้ยว <laughs> อยู่ปลายปลายน้ำครับ ปลายน้ำปลายคลอง นะครับ อยู่ในป่าป่าดงนะครับป่าดงใหญ่ ครับ วันนี้มามามาเปิดเล่ท้ายไปสัก สามรังนะครับวันนี้สามรัง เพราะว่า ผมต่อไว้หมาครับวันนี้เดินเดินเล่ทุกทุกรังครับ แต่เข้านี้มันสามรัง ผมจะเล่เข้านี้ก่อน ว่าจะยกได้ต่อเลย นะครับ นกกับ ต่ออุ้งแบบนี้นกบายใจดี ไม่ ไม่มีพิษมีภัยกับใคร ครับ ถ้าใครว่างๆนะครับมาเที่ยวกับผม มาเที่ยวกับผมได้เลย มาต่ออุ้งกัน นะครับ นี่ต้นไม้ต้นไม้ น่าจะไม้กำไร ตอนนี้ไม้กำไรครับ ผมต้องขาดนะครับขาดรานขึ้นมาต่อ นะครับซีดินทอนหลังนี้ ซีดินทอนครับ ให้ชมแค่นี้นะครับสวัสดีครับ